นี่เจอกับ Blue Power ปี 2017 ครับ เสี่ยเบิร์ดครับ จูน remap กับผมไป 2 ปีแล้ว remap กับผมไป 2 ปีแล้วนะครับ มาไม่มีปัญหาอะไรเลย วันนี้มาแก้วาล์วลอยกัน แล้วก็จูนใหม่แก้วาล์วลอยเปิดรอบ จูนใหม่เปิดรอบด้วยนะเปิดรอบที่ 5,000 รอบครับเสี่ยเบิร์ดฮะมากับน้องใบชานะครับน้องโอมกับน้องใบชานะแม็กเป็นแม็ก RTS นะขอบแดงครับกระบะหลังเป็นสีชมพูบานเย็นเอาสติกเกอร์ตัวใหม่ผมให้ไปด้วยนี่นะครับสวัสดีครับพ่อเบิร์ด
สวัสดีครับ
จูนไป2 ปีแล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มีปัญหา
วันนี้มาเพิ่มเรื่องแก้วาล์วลอยแล้วก็จูนใหม่เนาะเป็นไงดึงหนักอะ
ครับ หนัก
สนุกนะ ตั้ง boost กระป๋อง wastegate ด้วยนะครับวันนี้ใส่กระป๋อง wastegate ซึ่งด้วย boost อยู่ประมาณ30 ปอนด์นะ boost อยู่30 ปอนด์นี่ครับสติกเกอร์นี่ฮะ Power X ครับ2 ปีที่ผ่านมาอยู่ในรถกระบะหลังนี้เลยนะนี่ฮะ ฝากระบะท้ายสีชมพูสวยเลยฮะเงาแวบเลยนะเป็นสีมุกด้วยนะเป็นสีมุกด้วยนะครับคันนี้เปิดรอบที่ 5,000 รอบครับ แก้วาล์วลอยแล้วเป็นยังไงฮะเดินเป็นไงครับ งาน เดินเรียบเดินเรียบอ่ะลองเบิ้ลตันดูครับเสี่ยเบิร์ดเบิ้ล คันนี้จูนควันอยู่ 40% ครับเดี๋ยวดูว่ากระชากใจแค่ไหนแก้วาล์วลอยกับกระป๋อง wastegate ซิ่งชุดโปรครับ remap ด้วยครับเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป เฮ้ย แหม จะใส่เกียร์2ไปใส่เกียร์4ซะงั้นแม่มีเขินครับพ่อเบิร์ดมีเขิน <laughs> ลูกชายนะโตมานะดูพ่อด้วยนะครับแม่นะก็ขับได้ขับซิ่งได้นะครับแม่แต่งรถให้ลูกครับนะพ่อเบิร์ดบอกว่าแต่งรถให้ลูกนะครับ FC ครับ นะมาแก้วาล์วลอยกันนะใส่กระป๋อง wastegate ซิ่ง remap เปิดรอบที่ 5,000 รอบฮะจูนควันอยู่ 40% นะครับดูขากลับครับ 2 3ไอ้ แม่ แม่นะครับ FC อีกหนึ่งคันครับ พ่อว่าวเทล่ะ ไม่ชินไม่ชินอ้าวเบิ้ลอีกครั้งเบิ้ล โอเคนะครับแม่ เจอกันครับ FC ทั่วประเทศไทยครับมาหาผมนี่ที่นี่ได้ครับสนามช่างแบงค์34ครับ